อัปเดตโลก อัปเดตเรา เรื่องเล่าจากเด็กน้อย กลับมาทุกครั้งเมื่อมีเสียงเรียกยามค่ำคืน ชัดเจนจนทำให้เด็กน้อยสะดุ้งตื่นจากการหลับไหล ทุกครั้งถูกเรียกถ้าไม่ใช่ เพราะมีงานรออยู่ ไม่ก็เพราะเด็กน้อยปล่อยผ่านเรื่องสำคัญนานเกินไป ยอมรับว่าละเลยไปหลายเรื่อง แต่นั่นเพราะไม่สามารถทำอะไรได้ รับรู้ไปก็เหนื่อยเปล่า ถ้าจะบอกว่าพลังงานโดยรอบเปลี่ยนไปก็ไม่เกินจริง ทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับที่นี่บ้าง ในที่สุดเด็กน้อยก็รู้แล้วว่าทำไมถึงอยู่กับพลังงานแบบนั้นมาเป็นเวลาหลายเดือน ทั้งที่ไม่ได้อินกับอะไรที่เรียกว่าศาสตร์มืดเลย แต่พวกคนรอบข้างกำลังเผชิญกับมัน เด็กน้อยพยายามหาต้นตอ พยายามหาเหตุผลที่อธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องแบบนี้มาอยู่ในวงจรของเด็กน้อยและคนรอบข้างได้อย่างไร จนตอนนี้ได้รู้แล้ว บวกกับย้อนกลับไปทบทวนนิมิตและสัญญาณก่อนหน้านี้ทั้งหมด ถึงได้รู้ว่าพลังงานเหล่านั้นได้เคลือบคลานเข้ามาสักพักแล้ว ก่อนที่ทุกอย่างจะสำแดงให้เราได้เห็นอย่างชัดเจน การต่อสู้กับการที่จะถูกควบคุมเกิดขึ้นคืนต่อคืน ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลาหลายเดือน ก่อนที่เขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ อะไรก็ตามที่เขาเรียกกันเด็กน้อยเคยเห็นมาก่อน ไม่ได้โอ้อวดสรรพคุณแต่อย่างใด เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดี ภาพลักษณ์แบบนั้นเด็กน้อยเจอกับเขาผ่านนิมิตเมื่อหลายปีก่อน ในช่วงแรกๆของการตื่นรู้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคือตัวอะไร จนวันนี้ได้เห็นกับตาแล้วว่า เขาเป็นใคร ทำให้เด็กน้อยย้อนนึกไปว่าทำไมเพื่ออะไร ยังไม่มีคำตอบให้กับตัวเองเช่นเคย รู้เพียงว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ต่อสู้กับภาวะสติหลุด อาจเพราะเมื่อตื่นขึ้นแล้วรับข้อมูลเข้ามาเร็วและเยอะจนเกินไป ยากต่อการควบคุมสติของตัวเอง อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาปรากฏตัวขึ้น เด็กน้อยทำได้แต่ตีความนิมิตนั้นไปต่างๆนานา พร้อมภาพลักษณ์ของเขาที่ยังคงติดตาม จะว่าไปเรื่องแบบนี้ไม่อินก็ไม่เคยตัดสินว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างคือพลังงาน อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่างที่รู้กันว่าเด็กน้อยเชื่ออะไรยาก ต้องมีการพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าจะชัดเจน ช่วงเวลาแห่งสงครามอย่างที่เคยบอกไว้ ว่าทุกอย่างคืออาวุธ เรื่องที่เราเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้มันอาจเป็นอาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดก็ได้ ไม่ใช่เพราะอานุภาพทำลายล้างรุนแรง แต่อาจเพราะสามารถควบคุมทุกคนให้อยู่ภายในกรงขังต่อไปได้ และเพื่อแย่งชิงในสิ่งที่ต้องการ หมายถึงทุกอย่างแม้กระทั่งร่างกาย นั่นคือสิ่งที่เด็กน้อยต่อสู้มานานหลายเดือน หากมองในมุมทั่วไปมันคืออาการปกติของคนที่ไม่นอน แต่อะไรล่ะที่ทำให้เรานอนไม่ได้ ทั้งๆที่ชีวิตเด็กน้อยอยู่ในช่วงขาขึ้น ไร้เรื่องที่น่ากังวล ในท่ามกลางคนรอบตัวที่กำลังเผชิญปัญหามากมาย เป็นปัญหาที่คาดไม่ถึง ราวกับถูกโจมตีด้วยคุณไสยมนต์ดำ จริงๆอาจเป็นแค่ภาพลวงตาที่คอยปลุกเด็กน้อยก็ได้ แต่สถานการณ์ทุกๆคนน่าเป็นห่วงมาก เช่นเพื่อนสนิทเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทั้งๆที่ไม่เคยเชื่อมาก่อน แต่เพราะเธอได้รับผลกระทบและเห็นกับตาทุกอย่าง มันจึงทำให้เด็กน้อยรู้เลยว่าเธอไม่ได้เสแสร้ง ทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นเป็นสถานการณ์จริง เพราะเธอคือรูมเมทคนใหม่เรื่องเลยเพิ่งถึงหูเด็กน้อย ทำการปะติดปะต่อเรื่องจนได้ความว่า สิ่งที่เด็กน้อยกำลังต่อกรมานานนับเดือน ไม่ใช่แค่มาจากใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือทุกคนที่อยู่รายล้อมเด็กน้อยทั้งหมด และสิ่งที่ยากสำหรับเด็กน้อยนั่นคือพลังงานตัวเอง ที่มันคุกรุ่นขึ้นทุกวันทุกวันอย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าเพราะพลังงานที่ถ่ายเทลงมาบวกกับที่มาจากที่ไหนบ้างก็ไม่รู้ นั่นทำให้ด้านมืดที่ดิบเถื่อนของตัวเด็กน้อยเอง ราวกับถูกปีศาจสิงสู่ แสดงออกมามากขึ้นทุกวันจนน่าผิดสังเกต เด็กน้อยผู้อ่อนโยนกลับกลายเป็นผู้เกรี้ยวกราดดังจอมทำลายล้าง ออกเที่ยวเตร็ดเตร่ล่ำสุราทั้งอาทิตย์ จนในที่สุดบังคับตัวเองไม่ได้ จนต้องขังตัวเองอยู่ในห้องสักพัก ทั้งๆที่เพิ่งย้ายมาที่ใหม่ได้ไม่นาน ต่อจากนี้เป็นการเล่านิทานที่เด็กน้อยไม่ค่อยบรรยายถึงเรื่องแนวนี้มาก่อน แต่อาจเพราะพลังงานหรือแผนการอะไรก็ตามที่กำลังผลักดันมันไปทางนั้น หรือจะเป็นการกลับมาของใคร หรือจะเป็นการปูทางให้เทคโนโลยีชนิดใดก็ตาม เด็กน้อยจำเป็นต้องเล่ามันออกมาเป็นแนวทางนี้ นานนับเดือนที่เด็กน้อยตกอยู่ในช่วงเวลาที่ควบคุมตัวเองไม่ได้อีกครั้ง ทั้งๆที่คิดว่ามันจะดีขึ้นแล้ว แต่ไม่ใช่ ทุกครั้งที่ทำงานจะยังคงเหมือนโดนโจมตี หรือโดนไล่ล่าตลอดเวลาแม้ยามหลับไหล นั่นเป็นสาเหตุทำให้นอนไม่ได้ พอเหนื่อยจนหลับไปในบางครั้งก็มีเสียงเรียกให้ต้องตื่น มีเหตุการณ์ให้ต้องย้ายที่อยู่ทุกๆหกเดือน ตลอดสามปีมานี้เหมือนโดนผลักให้หนีอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา จนในที่สุดก็ได้ข้อมูลบางอย่างจากใครบางคนที่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เด็กน้อยแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เพราะมองสโคปการทำงานของตัวเองว่าเป็นแค่ส่วนเล็กๆมาตลอด ไม่น่าจะโดนแอคแท็กแบบนั้น จนในที่สุดได้หยุดการทำงานลงไปชั่วคราว ตอนนี้มานั่งทบทวนดูอีกที ทุกอย่างดีขึ้นจริงๆ แบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนตลอดหลายปี แต่อย่างว่าไม่เคยหยุดจริงๆสักวันหรอกนะ เพียงลดสโคปทำงานให้เล็กลง และคอยนั่งมองความเป็นไปอย่างเงียบๆ แต่อะไรรู้ไหมที่ทำให้กลับมาได้ อาจเพราะความบังเอิญหรือเปล่า ที่เด็กน้อยได้เดินทางไปที่ที่หนึ่ง แล้วได้รับวัตถุบางอย่างกลับมา แต่ตั้งใจแล้วว่าจะเก็บไว้ให้คุณแม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่กำลังลำบากราวโดนแกล้ง และด้วยเด็กน้อยไม่ค่อยอินกับวัตถุอะไรแบบนี้ด้วย กลับมาได้ไม่นาน เด็กน้อยสะดุ้งตื่นกลางดึกเช่นเคย สิ่งที่เห็นคือเหมือนกับม่านพลังงานสีแดงบางๆกลางทั่วห้อง ก่อนหน้าสิ่งที่มีภาพลักษณ์น่ากลัวนั้นถูกเปิดตัวเพียงไม่กี่วัน เด็กน้อยก็ยังปล่อยผ่านเช่นเคย เพราะชีวิตกำลังดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในขณะที่ทุกคนรอบตัวกำลังดิ่งลง ในขณะที่สัญญาณก็ส่งมาไม่หยุดว่าใครกำลังเจอกับอะไรบ้าง สิ่งเหล่านั้นผ่านเข้ามาในนิมิตทุกๆคืน แต่เด็กน้อยต่อกรไม่ได้ทั้งหมด อาจเพราะปิดกั้นไม่อยากสนใจ จู่ๆเด็กน้อยก็ได้รับประโยคประโยคนึงผ่านเข้ามาจากใครสักคนที่ไม่ใช่ฝ่ายตน นั่นคือ เรื่องมันยังไม่จบง่ายๆหรอก แกต้องตายอย่างทรมานไปพร้อมพรสวรรค์ที่เป็นดังคำสาปของแก รวมถึงคนที่ผูกพันกับแกทุกคน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คงเป็นเหตุผลที่เด็กน้อยกลับมาอีกครั้ง ถ้าวัตถุนั้นจะช่วยใครสักคนคงต้องเป็นคุณแม่ เด็กน้อยได้โอกาสส่งต่อให้ไปหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันก็ได้รับข่าวดี เลยวางใจไปหนึ่งเปราะได้ไม่กี่วัน สิ่งที่ต่อกรกันมานานนับเดือนก็กลับมาเยือนในนิมิตอีกครั้ง รอบนี้เด็กน้อยไม่หันหลังหนีอีกแล้ว สภาพของเขาดูเหมือนว่ากำลังล่าถอยเต็มที ผอมแห้ง ภาพลักษณ์ดูไม่ได้เลย แต่ฤทธิ์ยังร้ายกาจเช่นเดิม ในนิมิตนั้นนางพยายามโดดเกาะคนนั้นคนนี้ ซึ่งแต่ละคนคือคนรอบตัวของเด็กน้อยทั้งหมด แต่สุดท้ายจบด้วยการประชันหน้าจ้องมองกันด้วยสายตา แต่ไร้การโต้ตอบหรือต่อสู้กันด้วยร่างกาย แต่เป็นการต่อสู้กันด้วยจิต เด็กน้อยรู้เลยว่าประโยคจากใครผู้นั้น จากอีพีก่อนๆที่บอกว่าจิตเจ้าต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ หมายความอย่างไร เด็กน้อยและสิ่งสิ่งนั้นต่างจ้องมองกันอยู่อย่างนั้น จนรู้สึกวูบวาบเหมือนจริง เด็กน้อยรู้สึกเหนื่อย เราแทบไม่โดนตัวกันเลยในนิมิตนั้น และไม่มีใครล่าถอย แต่ด้วยเพราะสะดุ้งตื่นจากอาการที่เสมือนจริงมากเกินไป เด็กน้อยรู้สึกเหนื่อยจนไม่มีคำจะอธิบาย นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนิทานในช่วงเวลาที่หายไปว่าต้องรับมือกับอะไรบ้าง และยังคงรับมืออย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่าสามปีนี้จะเข้มข้นมากๆ มีอย่างหนึ่งที่เด็กน้อยจะฝากไว้ คืออย่าหลงประเด็น มีการหลอกล่อหลายอย่างที่เกิดขึ้น ทำให้หลงประเด็นไปอย่างเช่น การเลือกที่บางครั้งมันก็แค่ฉากฉากหนึ่ง ที่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็เหมือนเดิม กลับมาอยู่ในเส้นทางที่ควรโฟกัส เพราะดูเหมือนว่าการถูกเรียกครั้งนี้ต้องมีอะไรสำคัญมากๆ มาพร้อมกับประโยคที่ว่า ปกป้องผู้ที่ไม่มีพลัง นี่แหละคือข้อมูลล่าสุด หวังว่าทุกคนจะยังคงสบายดีในเส้นทางของตนเอง แล้วพบกันใหม่